จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครแคนสองแผ่นดินกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อิจฉานรังปริกัสติ ความอยากย่อมชักพาคนให้เป็นไปต่างๆ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอขณะที่นักท่องเที่ยว แปด คน อยู่ที่สวนสนุก Forest County Festival ที่รัฐวิสคอนซินของสหรัฐครับ ต้องห้อยหัวลงมาจากรถไฟเหาะ Fireball หลังจากเครื่องเล่นนั้นเกิดขัดข้องครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะต้องใช้เวลามากกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ กว่าจะช่วยนักท่องเที่ยวคนสุดท้ายลงมาได้สำเร็จ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ